ยาโฮยินดีต้อนรับสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม และยังมีอนิเมะ Last Stand อวันพีซเกม King Legacy สามารถซื้อได้ที่ Gaming Lab นะ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Sakura Piece วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ไม่รู้ทำอะไร ด็อกแดกด็อกแดกปะเฮ้ยแม่งท่าเดิมแม่งเท่ว่ะด็อกแดกด็อกแดกไปตรงนั้นคืออะไรกันคาตานะ buy item โอ้โหของ แล้วก็ buy rainbow grass ไอ้แว่นลุงนั่นนะนะ ไม่เอาอ่ะ ไหนตรงนี้มีอะไร Random Food ห้าหมื่น เอส บี อ๋อไม่ห้าหมื่นบาทแหละ และเซสปาของ Atomic โอเค ไม่มีอะไรมาก เราจะใส่โค้ดกันเลย มันมีโค้ดให้เราก็ใส่ โค้ดที่หนึ่ง อัปเดตสี่ อัปเดตหนึ่ง สอง สาม กูยังไม่เคยเล่น ได้เงินมา สามหมื่นแล้ว เออ ถูกแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ gem โค้ดที่สองกูใส่ไปเลย Big Update มันใหญ่แค่ไหนกันเชียวได้ตังห้าล้านเลยเนาะ แล้วก็ห้าร้อย gem แหมมีการแจก gem ให้ด้วย ฟรี gem สองได้มา พันหนึ่งร้อย gem ต่อไปโค้ดขอบคุณ thanks all player ได้มา ห้าแสน และ หกร้อยห้าสิบ gem ต่อไป sorry delay ได้มาอีก สองล้านและร้อยไม่ พันห้าร้อย gem โค้ดนี้น่าจะช่วยกูในการเล่นได้เยอะเลย ฟรีฟรีเลน ได้หนึ่งเบรีหนึ่ง gem แล้วก็ฟรีเลนซอส มึงเป็นดาบเหรอ ไหนดูซิ ก็โอเคนะ เออทำมาได้เท่ดี แต่มันมันมันเป็นกระทามากกว่าดาบนะ เอาดาบตรงนี้คือมอนเวลพันสองร้อยห้าสิบนะ เอ้ย ไอ้เหี้ยกูชอบตอนเดฟอ่ะ อ่ะเดฟแบบพุ่งด้านหน้าไม่เป็นไร แต่ ไอ้เหี้ยมึงดู ไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบหลอกล่ออีกฝ่ายอ่ะ <laughs> โคตรเหี้ยเลย ไหนมี quest ด้วยเหรอ quest ที่หนึ่ง ฆ่า bandit สี่ตัว ตีเข้าไหมนั่นอ่ะ อ๋อหรืออ๋อหรือว่าเราต้อง up stack ก่อน เออ เราเอา up stack ก่อนใช่เพราะเราศูนย์หมดเลยว่าอยู่โอ้เนาะเออทำไมไม่คิดวะ มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้มีมี stack แล้ว มา skill Z เออ นี่แหละ คราวนี้แม่งรุนแรง ปาดหนึ่งที ไม่ อ่า ต้องใช้ skill แรง รุนแรงเนี้ย เออ นี่แหละ นี่แหละ กูชอบแบบนี้เลย นี่ นี่แบบนี้เลย เอาละ อีกสักรอบหนึ่ง มา skill X ปื๊บไปเลย ไปเลย ไปเลยเฟรมไคเซอร์ เออ นี่ รุนแรงและรวดเร็ว เหมือนว่าถ้าเป็นบอสแม่งจะ damage ค่อนข้างแข็งแกร่งแบบนี้ ต้อง up up หน่อย up สักนิดหน่อยแล้ว อุ้ย up ผิด reset ได้ไหม โอเค thank you มาก เอาเป็นดาบ defense อันนี้ผล เอาดาบนำแล้วกันเนาะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าผลมันโหดแค่ไหน เอาละอีกสักนิดนึง skill X ปื้ม ระเบิด ระเบิดบอสได้แล้ว บอสเวลห้าร้อย สามารถตบได้ภายในเวลห้าสิบแฮ่เวลร้อยหนึ่ง kill หนึ่งพัน bandit drop one fake sit blade ต้องเวลหกพันห้าร้อยหรือมากกว่าถึงจะใช้ได้ด้วย โอ้ กูว่าต้องทำตรงนี้ไปก่อนสินะ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งใจเสีย เอาไม้กระทาฟาดแม่ง เอาละตรงนี้น่าจะประมาณนี้ ไม่สิ บอสขั้นต่ำมันเวล มันเวลห้าร้อยแสดงว่ามึงจะให้กูฟาร์มตรงนี้ถึงห้าร้อยเลยใช่ไหม น่าจะใช่ อย่าบอกมึงมีเกาะเดียวเหรอ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปาดหน้าเค้กไปอีกรอบ น่าจะใช่ quest สองแม่งห้าร้อย โอ้โห พี่แกเขาขี้เกียจอันนี้แหละ เข้าใจได้ เข้าใจได้ ฟืบ ฟืบ ตบหน้าเค้ก เอาละเอาละขอ ขอไปดูผลปีศาจก่อน Buy item น่าจะยังไม่ต้องซื้อเนาะอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราอยากไปซื้อผลปีศาจ Random Fruit ได้เป็นผลล่องหนกินเลย ไหนอะลองล่องหนนะล่องหนยังอะโอ้ล่องหนแล้ว มันเห็นมอนเห็นเราไหมมึงไม่ล่องหน อันนี้มันไม่เรียกว่าล่องหน กูบอกเลย อันนี้ไม่เรียกว่าล่องหน barrier กินไป ล่องหนแล้วยังมี barrier อีกสุดยอด X ทุ่มด้วย barrier C barrier block โอ้ area barrier ใครเข้ามาโดน damage ว่างั้น โอเค เข้าใจ โอ้โอ้ไอ้เฮียบอส บอสตีแรง แล้วก็ skill V โอ้ บันไดเหรอ ใช่ มันคือบันได F ไม่มีบันไดแบบไอ้นั่นเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กู กูจะล่องหนและรีวิวผลไปด้วยเนี่ยแหละ เอามา Dark Foot ไม่รู้ผลไหนดีมั่งอ่ะ แต่ Dark ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ Z พื้น พื้นความมืด X เหมือนมันปล่อยตดออกมาเหรอ C อ่ะ X ก่อน อ่ะ X คือปล่อยตดจริงด้วย C ไม่มี V F ไม่มี ไม่มีจริง โอเค ไป ลองหวนอีกละ Dark Barrier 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 ว่าซื้อมันจะเป็นผลที่เป็นผลใหม่แล้วพอมีคนตัดไม่ใช่ดีสุดใช่ไหมเนี่ย เหมือนสะโอ้ย กูซื้อมาเยอะเกิน ทรายน่าจะดีสุดแล้วมั้งเนี่ย มันมันได้แต่ทรายทรายทรายอ่ะ ที่ดีสุดอ่ะแบบสิบเปอร์เซ็นต์เออ เกมวันพีที่ไม่ไม่เน้นผลปีศาจนะฮะ แต่เน้นเอาพวกอาวุธอนิเมะ มา Z ว้าวสมเป็นสมเป็นผลที่หายากดี X พายุ พายุทราย แต่นิดเดียวนะ C อันนี้น่าจะเน้นบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า อ้าวล่องหนหายเลย V ไม่มี มีแค่ skill C แล้วหมดเลย โอเค ไม่เป็นไร กูใช้กระทาฟรีเลนต่อได้ บึ้ม ก็เดี๋ยวน่าจะฟาร์มแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งและสักพักใหญ่ คือถ้ากูเนียนเนียนแบบรับ quest เวลสองอ๋อเออเวลเวลห้าร้อยไม่ได้ เออ แล้วนี้สมมติกูตี กูตาย ใช่ มีตังหกสิบสี่ล้านและห้าพัน gem และเลือดยี่สิบกล่อง มันนับว่ายี่สิบกล่องไม่ใช่ยี่สิบหยดหรืออะไรพวกนี้เหรอ แล้วก็ร้อย Red Orb ห้า Infinity Orb และสิบ Sukuna Finger เพื่อได้ Curse King แหมอยู่ก่อนแรกซะด้วยเรา โอ้โห แบบนี้ฟาร์มยาวแน่เลย เกมนี้
One hour later.
หลังจาก <coughs> หลังจากที่ฟาร์มมาตั้งสองชั่วโมง ครึ่ง กูเวลสามพันเองเหรอ เศร้าว่ะ มีประตูมิติตรงนั้นด้วย กูเพิ่งรู้ตัวด้วย เอาจริงอ่ะ กูฟาร์มฟาร์มเกาะนัวนะ แต่แค่มาเกาะนี้เฉยไม่มีอะไรมาก อันนี้คืออะไรเอ่ย ประตูมิติ buy หนึ่งพันโอ้โหพัน gem เพื่อซอสโง่ๆหนึ่งอันเหรอ กูใช้ฟรีเลนกูรู้สึกตึงกว่าว่ะ <laughs> กูกูรู้สึกมีฟรีเลนแล้วกูตึงกว่านี่อะไรโกคูดิฟอ๋อใช่ที่ใช้อยู่โกคูดิฟคืออะไรไม่รู้อ่ะมันแบบมัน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 ทำอะไรได้อ่ะ อันนี้อัพอ่ะลองอัพหมัดหน่อยสักนิดหนึ่งมันเกี่ยวไหมอัพหมัด มันก็ไม่ได้อะไรเลย กด F G D C มันก็ไม่ได้ มันเหมือนแค่ต่อยเฉยไหม มี IShowSpeed ตรงนี้ด้วยขอลองทดสอบหน่อย โอ้ one shot เลยวะสุดยอด ไหนไหนไหนลองลองลองด็อกแดกไปทั่วหน่อยลองด็อกแดกไปทั่วหน่อยอันนั้นเกาะอะไร อ๋อเกาะ พี วี พี โอ้ยเสียงหาย ไปต่อเกาะนู้น นี่มันเกาะอะไรกันนี่ บายรถรถไม่ใช่ไม่ใช่คาทำไมต้องคักคา แปดล้านและหนึ่ง สอง สาม สี่ gem and ห้า stand off ไม่ stand off ไม่ใช่ stand โอเค อันนี้อะไรเอ่ยด้านหลัง โอ้โห ยาวเป็นห่างว่าวเลยมึง เพื่อได้ซิดเบรดหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตังเกมนี้ตันอยู่ที่สองร้อยล้าน โอ้โห สุดยอดมาก ให้เก็บกูเก็บเกือบตันเลยหนึ่งหมื่น gem มี สี่พัน หนึ่ง fake ซิดเบลดและสิบ Shadow Diary and สิบห้า Orange Orb Shadow แล้วก็ห้า Cosmic Orb and สามสิบห้า Dark Orb โอ้โห ยาวเป็นหางว้าวจริงๆเว้ยเฮ้ย แล้วแล้วด้านในไม่มีอะไรใช่ไหม นี่อะไรอะ Blue Orb เท่ากับหนึ่ง gem Red Orb ลิงฮะ Infinite Orb ห้าร้อย gem อ๋อ ในตัวกูที่แม่งมี orb คงหายหมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ยังอยู่ Purple Orb เป็น mythic เหรอวะ เดี๋ยว Purple Orb ขายได้กี่ gem นะ ยี่สิบ gem โอ้ไม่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 ถ้ามันเป็น mythic ก็ไม่ขาย แล้วมันมีกี่เกาะวะเนี่ย ขอขอขอเปิด ขอโดดสูงสูงหน่อยนะ แล้วก็ กลางอาณาเขต กูว่ามันมีมากกว่านี้ เชื่อกูไหม อ่ะ บิน โอ้โห พอเปิดกราฟิกสูงปุ๊บกระตุกปั๊บเลย มีหนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ด้านหน้ามีอีก ลองไปดูด้านหน้า ด้านหน้าจะมีกี่เกาะกันเชียว เดี๋ยวนะนี่ปรับสูงสุดจริงปะเนี่ย อันนี้อันนี้นี่มาแล้วมาแล้วกำลังโหลดกำลังโหลดกำลังโหลดเทนนิสห้า อันนี้เกาะที่ห้าที่กูฟาร์มอยู่เกาะนี้ มีห้าเกาะเองเหรอ ไม่น่าใช่นะ ลองลองเออลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆหกไหมอันนี้นับเป็นหกไหมเนี่ย หกเอ๊ะเดี๋ยวนะหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่ซีบิสน่าจะเกิดแล้ว แล้วซีบิสเกิดตรงไหนวะเนี่ย ปลาปลาฉลำเจอละปลาฉลำสวัสดีครับปลาฉลำ เกิดมาสองตัวแต่แต่ยังยังไม่ได้ฆ่าตัวหนึ่งก็เหลือตัวเดียว ซีบิสเตอร์ มี set spawn เกาะนี้ไหมไม่มีเหรอไม่เป็นไร สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเธอ ฟึบฟึบ เปิด ulti อ้าว ฮะ damage ที่กูว่าแรงที่สุดของกูหลักแสนเลยนะ อืมตีมึงไม่เข้าเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวลดไปสองเปอร์เซ็นต์เหรอ บ้าเปล่า ใช่ไหมสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกูมองไม่ผิดใช่ไหม เวลเท่าไหร่ถึงตีมันเท่าเข้าวะนั่นน่ะเดี๋ยว stack กูเกือบตันเลยนะ อ่ะหกพัน ห้าหกพันล่อไปได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ สองเปอร์เซ็นต์ เข้ายังไงก่อนให้กูเข้าหายังไง เข้าไปก็โดนเอาตูดตาย เศร้าว่ะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะอาจจะต้องฟังอีกยาวนิดนึง แต่กูเชื่อว่า accessory บางอย่างจะช่วยกูได้ ที่ไม่ใช่ไอ้แว่นนี้ เพราะแม่ง common เอาล่ะอย่าเพิ่งใจเสียมาดูเกาะนี้กันว่ามีอะไรอ่ามีอะไรมั่งเอ่ย ตรงนี้คือ set spawn เนาะ set spawn ก่อน ปึ๊บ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  ตรงนี้มีอ่าที่บอกไปเมื่อกี้เนาะอันนี้โกโจกับ อ่าที่ขายดาบแล้วก็ด้านหลังนี้มีไอ้นี่ด้วย ที่ไอ้นี่อ่า random item ซึ่งมันจะทำการกิน gem แล้วกินเงินไปทีละสามแสนเอาสักโอเคประมาณนี้พอ bone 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 Shadow Dairy สวย sand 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 bone หมดละโอเคประมาณนี้ ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะฮะตังค์ไม่ค่อยไม่ค่อยมี แล้วก็เนี่ยไอเนี่ยขนาดโดนฟรีเลน skill หนึ่งอะ แม่งยังแตกภายใน one shot แต่ไอบอสน่ะมันเวลเท่าไหร่กันเชียววะ ฮะมึงเวลเท่าไหร่กันเชียว กูต้องจกจุกไปด้านหลังไหมนะมันถึงจะอ่าอันนี้ไม่ไม่ได้ลองลองดูลองดู แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นนี้อ่า กด skill X เลยดีไหมได้เนาะ เดี๋ยว skill มันจะ cooldown ก่อน อ่านั่นนั่นระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงอะเดระยะไม่ถึงอะเด ขึ้นสูงสูงเลยกูขึ้นสูงสูงเลยเน้นขึ้นสูงสูง เอาล่ะ ปึ๊บ ปิวไปเลย เออ อีเดียว มันยังเหลือเลือดกระติ๋วหนึ่ง อย่าเพิ่งใจเสีย กูคิดว่าจะได้แล้วซะอีกแม่งแม่งยังเหลืออีกติดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ละมันยังศูนย์มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แฟตฮะ ดูสิเลือดมันช่างน่าหอมหวานซะยิ่งกระไร มันมันคำรามไหมยังยังก่อนยังก่อน มันมาคำรามคำราม โอเคโอเคคำรามเสร็จแล้วคำรามเสร็จแล้ว เรียบร้อย <sighs> กูทำทำไมเพื่อเงินและเพื่อเจมนิดหน่อยสี่ร้อยเนี่ยนะ เวล เพิ่มมากระติดเดียวกูฟาร์มดีกว่ามันเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะกูเหนื่อยแล้วสำหรับคลิปนี้คงมีอันนี้ เกมวันพีซนี้กูให้คะแนนเหรอ คือตอนแรกคือมันแตกต่างจากไอเกมอื่นตรงที่เมื่อเกมอื่นคือ ตอนแรกฟาร์มง่ายตอนหลังฟาร์มยากไอเกมที่นี่กูยกให้เลย เกมตอนแรกฟาร์มโคตรยากเลยถ้าไม่มีอาวุธช่วย ตอนหลังฟาร์มโคตรง่ายเลยสำหรับคลิปนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย